สวัสดีค่ะ ดิฉันแก้วกล้าแหวนดลิน วันนี้ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกร เชิญชวนทุกท่านเข้าสู่ นครไฉไลนิทรรศการศิลปกรรมเมืองนครร่วมสมัยครั้งที่ 1 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช นิทรรศการของเราในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากศิลปินทั้ง 25 ท่านเลยนะคะ โดยมีผลงานถึง 50 ชิ้นนะคะ ใน 5 ประเภทด้วยกันนะคะ ในการแสดงผลงานในครั้งนี้นะคะ เราได้จัดทำขึ้นใน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ และรูปแบบที่ 2 ผ่านช่องทาง onsite ค่ะ โดยช่องทางออนไลน์นั้นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถจะรับชมได้ทาง Facebook Fanpage ในชื่อนครไฉไลนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง YouTube นะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังสามารถเข้ามารับชมผลงานจริง ได้ที่หอศิลป์ชุมชน ปาริทัศน์อาร์ตคลับ ตำบลโพธิ์เสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ภายในวันที่ 10 นะคะ จนถึงวันที่ 19 กันยายน 2564 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ โดยดิฉันเชื่อว่าหลายๆ คนคงได้ยินชื่อของศิลปินกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณโกวิทเสนีวาท คุณสันติแก้วจำนง คุณพินโยเพชรแก้ว คุณบุญส่งอันตรเสน คุณทวีพลายด้วง คุณธนรัตน์คงสถิต คุณสตวัฒน์ช่วยนุ่ม คุณบุญเกษมโค้สารติ คุณวิสาเพชรธงชัย คุณปริทัศน์หุตางกูล คุณสมชายสหวิสิทธิ์ คุณโชติแก้วละเอียด คุณชัยยันจงจงประเสริฐ คุณสุกิจชูศรี คุณวณิชยานวลอนงค์ คุณพงพันธ์ผู้พงศ์ คุณสุพจน์แสงมณี คุณโสภิตเตชนะ คุณสมชายพันมิตร คุณสุวดลเกษสิริ คุณวิเชียรนวลมุสิก คุณกันทิมาแสงอรุณ คุณจิตวิวัฒน์กลมเกลา คุณพีรวัฒน์อินนุพัฒน์ คุณพิเชษฐ์ชัยสงฆ์ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณกฤษยาตรบันพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเปิด คุณไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญรับชมค่ะ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉันนางกฤษยาตระบันพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดนิทรรศการแสดงศิลปกรรมเมืองคอนร่วมสมัยครั้งที่หนึ่งในวันนี้ นครศรีธรรมราชเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน มีวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านศาสนา ภาษา วรรณกรรม และการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่สืบทอดเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยจะเห็นได้จากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติหลายท่านหลายสาขา จังหวัดนครศรีธรรมราชเห็นความสำคัญและพิจารณาเห็นว่าศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นทุนที่มีค่านั้น สามารถนำมายกระดับพัฒนาและต่อยอดเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้ จึงสนับสนุนให้ศิลปินอิสระและกลุ่มคนทำงานด้านศิลปะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน และจัดแสดงนิทรรศการศิลปกรรมเมืองคอนร่วมสมัยครั้งที่หนึ่งขึ้น ภายใต้แนวคิดนครไฉไล โดยได้รับความร่วมมือจากศิลปินหลากหลายสาขา ทั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียง ประดิษฐ์ผลงานเข้าร่วมแสดงถึง 50 ผลงานด้วยกัน ประกอบด้วย งานด้านจิตรกรรม งานจิตรกรรมร่วมสมัย งานประติมากรรม งานสื่อผสม และงานเซรามิก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ได้กล่าวเปิดนิทรรศการการแสดงผลงานศิลปกรรมเมืองคอนร่วมสมัยครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดงานแสดงผลงานศิลปกรรมเมืองคอนร่วมสมัยครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับ กระบวนการพัฒนาที่ยั่งยืน วันนี้นครศรีธรรมราชเรานั้นก็จะเดินตามการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะเป็น smart city หรือเป็นเมืองอัจฉริยะ ในความเป็นเมืองอัจฉริยะปัจจุบันนี้จะเป็นเรื่องของ smart living หรือ smart people นครศรีธรรมราชจะนำเสนอในรูปแบบของนครไฉไลในวันนี้ ศิลปินทุกท่านจะได้ถ่ายทอดผลงานออกสู่สาธารณชน โดยเฉพาะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานเยาวชนคนนครศรีธรรมราช ในความเป็นเมืองอัจฉริยะ ในความเป็นอัจฉริยะด้านความเป็นอยู่ ในความเป็นอัจฉริยะด้านทรัพยากรบุคคล หรือทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งจะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในรูปแบบสมัยใหม่ในการชมออนไลน์หรือ onsite บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนครับร้อยเรียงร่วมใจเปิดงานมหกรรม ศิลปะเมืองคอนร่วมสมัยครั้งที่ 1 ณ บัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปค่ะท่านจะได้พบกับตัวแทนคณะทำงานและตัวแทนคณะศิลปินนะคะคุณปริทัศน์ หูตางกูลค่ะได้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับตัวโครงการและศิลปินทั้ง 25 ท่านนะคะในชื่อหัวข้อสายน้ำแห่งศิลปะและสายโซ่ศิลปินเมืองนครค่ะถัดไปจากนั้นนะคะท่านจะได้รับชมบทสัมภาษณ์ของศิลปินทั้ง 25 ท่านเลยค่ะขอเชิญรับชมค่ะ
นิทรรศการศิลปกรรมร่วมสมัยเมืองคอนครั้งที่1นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะแล้วก็ทาง วัฒนธรรมจังหวัดนะครับที่มีส่วนในการ สนับสนุนให้เกิดโครงการครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ผม ในฐานะของตัวแทนทีมงานนะครับ ก็ต้องขอบคุณกันเองด้วยที่ว่าทำให้เรารวมพลังกันสร้าง โครงการครั้งนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ว่าใช้ธีมว่า เราต้องการจะให้ ผู้คนในสังคมนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มีโอกาสรู้จักและก็จดจำ คนในงานศิลปะในช่วงต่างๆที่ผ่านมานะครับ โดยถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นปรัชญาหน่อยนะครับก็ขอยกของจอห์น เฟรดริกเฮเกลนะครับที่มองว่าปรัชญากับสายน้ำนะครับ เมืองนครก็เหมือนกันนะพูดถึงศิลปะร่วมสมัย ก็อาจจะคล้ายๆกันก็คือเรามีประวัติศาสตร์ สายน้ำศิลปะของนครนะครับถ้าเกิด พูดจากต้นสายเลยนะครับที่เผชิญความลำบากมาก็อาจจะ มีตั้งแต่ปี 2495 นะครับแล้วก็ไล่มานะครับมาถึง อย่างจันแน่ไล่มาถึงบุกเบิกอย่างกลุ่มเลนะครับ25 27 28นะครับแล้วก็ไล่มาอีกจนถึงมาถึงรุ่นกลางๆอย่าง 2540 นะครับ อย่างกลุ่มผู้ก่อการดีนะครับกลุ่มศรีนคร กลุ่มเลใต้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มนะแล้วก็การเกิดขึ้นของการรวมตัวของ ครูมัธยมในศิลปนครว่าจริงๆแล้วทั้งหมดนะพูดจริงๆก็คือนครมีความคึกคักมากในช่วงนั้นมีทั้งกลุ่มคนรักศิลปะก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะทำให้บรรยากาศนครนี่ไม่เงียบเหงาเลยนะครับแล้วก็ ความไม่เงียบเหงาและความคึกคักในตอนนั้นมันเกิดผลดีตรงที่ว่ามีความเป็นปึกแผ่นมันก็ส่งผลมาถึง ก่อให้เกิดศิลปินร่วมสมัยเมืองคอนซึ่งเราความเข้มแข็งนี้ไปต่อรองกับท่านนายกเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านสมนึกเกียรติชาตินะฮะจนท่านเห็นดีด้วยแล้วก็มีการสร้างหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองคอนขึ้นมาครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความปึกแผ่นหรือความที่ว่าเราได้รวมตัวกันมานะครับ แล้วก็ด้วยจากตรงนี้เองครับเนี่ย ทางคณะกรรมการจัดงานก็มองว่านะครับ ถึงเวลาแล้วยังที่ว่าเราน่าจะ มองย้อนกลับมาแล้วก็ให้คุณค่ากับเขาเหล่านี้นะครับซึ่งความจริงผมว่าเขาก็คงทำงานศิลปะมาเขาคงไม่คิดว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรกับสังคมแบบบ้านเรานะว่าต้องมาจดจำอะไรมากมายแต่ว่าในเมื่อเรามีโอกาสเราก็อยากจะพูดถึงนะครับว่าเนี่ย เขาได้ทำอะไรมาบ้างนะครับเราก็อยากให้สังคมได้รับรู้นะครับ คุณค่าในสิ่งที่เขาได้เป็นผู้มาก่อนนะแล้วก็ได้อิทธิพลต่อมานะครับให้เด็กรุ่นหลังเด็กรุ่นหลังก็อย่างรุ่นผมได้รับช่วงต่อนะครับแล้วก็กลายมาสู่รุ่นหลังสุดเข้าไปอีกนะจนกระทั่งนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีการรวมรุ่นทั้งหมดเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้มาดูก็จะได้พบงานหลากหลายอย่างเช่นว่าจิตรกรรมประติมากรรมนะครับสื่อผสมมีเซรามิกแล้วก็ภาพพิมพ์แกะไม้นะครับอันนี้ก็จะ กระจายกันไปนะครับ ก็คิดว่าเป็นงานคุณภาพนะครับเสียดายที่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นยุคโควิดแค่นั้นเองนะแต่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้มาชมครับเป็นอะไรว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราจะสร้างบรรยากาศ ให้คนศรีธรรมราชรู้จักศิลปินเมืองคอนอย่างแท้จริงครับ
หลังจากที่เราทำงานกันมาแบบหาแนวทางที่เป็นตัวตนของตัวเอง หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่เราเขียนรูปทั่วๆไปเขียวทิวทัศน์เขียวดอกไม้ต้นไม้ดูเขียนภาพคน เราก็จะ มีงานเฉพาะตัวเฉพาะตนอยู่ สักชุดสองชุดหรือกี่ชุดก็แล้วแต่หลายๆชุดก็ได้คือเป็น concept ของงานชุดแล้วงานชุดหลังสุดนี่ก็เลยผมคิดว่าเราเล่นดนตรีอยู่คนดนตรีน่าจะเอาเสียงดนตรีมาถ่ายทอดเป็นภาพ เราถ่ายทอดเสียงให้มาเป็นสีสันให้เป็นรูปร่างรูปทรงเขาจะเรียกเขาว่าสีของเสียงมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ผมมาเป็นครูหรือสอนอยู่ที่วิทยาลัยศิลปะใหม่ๆตอนนั้นก็ได้มาพบกับเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคนที่มีฝีมือจัดจ้านมาจาก มหาลัยศิลป์จบจากศิลปากรจบจากอะไรเนี่ยแล้วก็มาสอนอยู่ด้วยกันที่วิทยาลัยศิลปะ ช่วงนั้นก็คิดจะทำกิจกรรมเรื่องของ การแสดงงานศิลปะ พอคิดแสดงงานศิลปะก็ต้องรวมกลุ่มรวมคนรวมพวกศิลปินเข้ามาก็เริ่มก่อตั้งขึ้นมาต้องขอบคุณอาจารย์โกวิทจริงอาจารย์โกวิทก็มาในงานนี้ด้วยแหละนะอาจารย์โกวิทเสนีวาท และเริ่มก่อตั้งกลุ่มเลขึ้นมาผมก็เข้ามาสมทบในยุคนั้นแหละพอดีปีแรกๆแล้วก็คุณบุญส่งอีกคนบุญส่งเข้ามาแสดงงานคราวนี้ด้วย บุญส่งอันตรเถร แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่มาสอนวิทยาลัยศิลปะ ทางด้านศิลปะ อาจารย์สมวงศ์ทัพรัตน์อาจารย์ สุรพลแสนคำอาจารย์หลายคน ตอนนั้นแหละก็เลยตั้งกลุ่มเลขึ้นมากลุ่มเลก็ ที่ตั้งชื่อกลุ่มเลเพราะว่า ภาคใต้เราก็มีเลทั้งสองข้างนะมีทะเลทะเลคือเลก็คือทะเล ทั้งสองข้างก็เลยรวบรวมกลุ่มคนแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในนครศรีธรรมราช ก็จัดตั้งขึ้นมาแสดงงานศิลปะชื่อกลุ่มเลน่าประทับใจมากกลุ่มเลอยู่ตั้ง 5-6 ครั้งรู้สึกแสดงอยู่ 4-5 ปีไฉไลนี่เป็นชื่อโครงการที่น่าสนใจมากผมคิดว่าและอยากให้มันมีต่อไป ต่อเนื่องจะกี่ปีก็แล้วแต่
คืออีกวิชาที่ผมชอบคือดนตรี ผมเรียนดนตรีอยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียนเบญจมราชูทิศตั้งแต่อยู่ม.4 ม.5 ม.6 เคยไปแข่งขันระดับประเทศไปแข่งขัน2 ครั้งสนามศุภไปเป็นนักดนตรีวงโยซึ่ง ชอบมาตั้งแต่เป็นนักเรียนวาดรูปไปด้วยเวลามีงานเราก็รวมวงกันเล่นดนตรีด้วย ครับใช้อะไรน่าจะหมายถึงความดีงามก็ได้นะครับนครแห่งความดีงาม ไม่ใช่สวยสวยอย่างเดียวมันมีดีด้วยนะครับ นครแห่งความใสไลนครแห่งความดีงามมันไปเข้ากับธรรมะ ธรรมชาติธรรมะหรือธรรมชาติผมว่ามันเกี่ยวเนื่องกันกับงานศิลปะเนี่ยเพราะศิลปะเพราะธรรมชาติเป็นตัวเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์ทำงานศิลปะนะครับทีนี้นครผมว่ามันมีสิ่งบันดาลใจเยอะ นะครับมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมคือมีงาน masterpiece มีงานอะไรที่ดีๆที่เป็นแบบที่จะให้เป็นแรงให้เราทำงานศิลปะ เยอะที่นครผมเคยตั้งกลุ่มศิลปะ เคยมีกลุ่มศิลปะคือกลุ่มเลตอนนั้นยังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีและได้แสดงไป4 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งจะไม่ได้ประมาณนั้นครับแล้วก็สลายไปตามธรรมชาติทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมชาติผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรามีเจตนาดีต้องการทำสิ่งที่ ใช้ไรไง
กลุ่มอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่เข้ามาสอนอยู่ที่วิทยาลัยศิลปะเข้ามาจากศิลปากร แล้วก็ได้รู้จัก คบหากันชอบพอกันเขาก็รวมตัวกันก็เยอะตอนนั้นนะฮะก็เห็นว่าพอไปกันได้ก็ชวนกันเล่น ทำกลุ่มเลยแล้วก็ผมพอมีงานมีการทำนอกที่ไม่มีเงินเดือนจำกัดนะฮะ หาได้เยอะก็ใช้เยอะอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นนายทุนให้เขาอะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่คนรุ่นใหม่ เขาก็เกาะกลุ่มกันแล้วก็ไม่ทิ้งคนรุ่นเก่าแบบผมนะฮะแล้วผมก็ต้องรับความคิดใหม่ๆของเขาที่เป็นออนไลน์อะไรเงี้ยนะผมว่าก็ดีนะอย่างปัจจุบันเนี่ยผมเห็นหลายคนนะที่เขาเขียนรูปเนี่ยเขาเกือบจะไม่ร่างกันเลยนะ เขาไปใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยผมก็ก็ดูดี นะแต่ว่าต้องถามตัวเองว่าชอบไหมแค่นั้นเอง
ชอบ อยากทำแล้วมีความสุข เมื่อไหร่ที่คุณทำแล้วมีความสุขนั่นแหละใช่ เพราะคนรุ่นใหม่เนี่ย คุณไปเรียนศิลปะแต่คุณทำเพื่อต้องเอาคะแนนคุณไม่มีความสุขหรอกคุณจะไปเรียนเลย โตขึ้นมาคุณทำงานก็เพื่อหวังเงินคุณไม่โตหรอก แต่คุณต้องเกิดจากพื้นฐานที่คุณอยากทำอยากไงกระสัน งานคุณก็ออกมาอย่างบริสุทธิ์คุณก็มีความสุข happy เมื่อคุณมีความสุขในการทำงานงานมันบอกเลยว่าคุณงานมีความสุขงานมันไม่โกหก อันนี้ที่ผมบอกถ้าเด็กรุ่นใหม่จะทำงานเนี่ยคุณทำด้วยความสุขก่อนคุณอยากคุณกระสันคุณต้องมีความกระสันที่จะเรียนคุณชอบศิลปะคุณชอบอ่ะคุณมีอารมณ์คุณทำเลย คุณ present งานคุณก็ไม่ต้องเสแสร้งถ้าทำวันนี้ดีที่สุดพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัว เหมือนท่านพระพุทธเจ้าพูดอะ ถ้าวันนี้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกัน ถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกที่คุณเป็นคุณชอบอ่ะคุณไม่มีอะไรมากกว่านี้คุณรักมัน ไปหาความงามข้างหน้าไง เอาเลย แต่ถ้าคุณไม่หาความงามข้างหน้าคุณไม่มีสี ไม่มีผู้งานเบอร์นี้ ไม่มีสีเบอร์นั้น แม่งกาแฟก็ paint ได้ เครื่องแกงก็ทำได้ สีแครอทก็ทำได้ถ้าคุณมีอารมณ์ขึ้นมาความงามข้างหน้าสำคัญมาก ไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญว่า พอไปหาความงามข้างหน้าได้ลงตัว composition ในชีวิตจะเกิด นะการวางตัวในสังคมจะเกิดมันเกิดได้หมดเลยการสอนลูกสอนหลานมันจะเกิด นะ composition องค์ประกอบศิลป์นี่สำคัญมากผมถือว่าเป็นปรัชญานะเอ้ยเป็นธรรมะ องค์ประกอบศิลป์เนี่ย
สิ่งที่ผมทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในสถานที่จริงแล้ว แต่ผมจะมีโมเดลมา ให้เพื่อเป็นนิทรรศการ แล้วก็แต่งานติดที่จริงแล้วสูงประมาณ 4-5 เมตร แล้วก็งานอีกชุดหนึ่งก็งาน ครูต้นโนรา องค์เท่าครึ่งหล่อโลหะ รมดำ องค์เท่าครึ่งก็มีเจ้าพระยาสายฟ้าฟาด ขุนศรีศรัทธาส่วนปลาเนี่ย2ชุดที่กอยอ ตอนนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ของกอยอ
ศิลปะคือสิ่งสำคัญที่ทำให้จังหวัดนั้นหรือเมืองนั้น เป็นที่น่าสนใจ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้หรือเป็นที่ท่องเที่ยวดึงคนมาคือเมืองที่มีศิลปะที่นั่นก็จะพัฒนาเมืองไหนมีศิลปะก็จะพัฒนาเรื่องของรสนิยมของคน
เมืองนครศรีธรรมราชของคุณมันเป็นเมืองแห่งอารยธรรม มันโคตรไฉไลอ่ะไม่ใช่ไฉไลธรรมดาโอ้ยมันเก๋เลยอ่ะมันมีสถาบันศิลปะ มันมีโบราณสถาน มันมีประวัติศาสตร์ มันมีธรรมชาติ มันก็มีทุกอย่าง ที่ผมได้ทำงานแสดงครั้งนี้ผมเกิดงานใหม่ ผมไม่เคยคิดจะเอางานอันเนี้ยนะซึ่งมัน subject มันเยอะมาก มาใส่กับอีกอันหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะ ชิ้นแค่นี้ ผมลบทิ้งไป5 รอบแล้วครับทำมา2 วัน จนลงตัวเป็นชิ้นนี้
ผมก็มองว่า ในนครเนี่ยมันมีศักยภาพ ครับแต่บางครั้งอาจจะขาดการรวมตัวหรือขาดผู้สนับสนุนเชื่อมต่อกัน
เป็นคนภาคอีสานนะผมก็มาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีศิลปินมากมายเลยนะครับคนทำงานศิลปะมีเยอะมากเขามีการรวมกลุ่มมีกิจกรรมต่างๆนะครับส่วนคำว่านครไฉไลเนี่ยคำว่าไฉไลเนี่ยผมมองว่ามันเป็นความงามที่มันมีเสน่ห์นะกิจกรรมทางด้าน ศิลปะเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ธรรมดาผมชอบเขียนภาพคน ภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือเป็นเรื่องราวของศิลปินที่ ดังๆนะครับที่เขาเสียชีวิตไปแล้วจังหวัดนครนี้เรามีศูนย์ที่ผลิตบุคลากรทางศิลปะ ถือว่ามันไม่น้อยกว่าจังหวัดอื่นเลยนะครับถือว่ามากด้วยซ้ำ โดยเฉพาะศิลปินที่ไปจากจังหวัดนครไปสร้างชื่อเสียงให้ ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเมืองหลวงนี้ มากมาย
ทุกวันนี้ก็ยังทำงานภาพพิมพ์นะครับโดยเฉพาะภาพพิมพ์แกะไม้ก็มีการพัฒนามาตลอดนะครับก็เกิดไอเดียใหม่ๆเกิดความคิดใหม่ๆดูรูปแบบงานพัฒนางานไปเรื่อยนะครับก็มีงานที่หลากหลายขึ้นนะครับเอารูปไข่นะครับเป็นประธานเป็นจุดเด่นในภาพโดยพื้นหลังเนี่ยนำลักษณะงานศิลปะไทยมา เป็นฉากหลังนะใช้อะไรก็คือความงามแต่ว่างามในที่นี้น่าจะไม่ใช่ความงามเพียงงานศิลปะนะครับแต่ผมเชื่อว่าความงามที่นี่คือความงามที่เกิดจากความสามัคคีความร่วมมือโดยศิลปะเนี่ยเป็นสื่อนะครับ
นครไฉไลเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับเป็นเมืองที่ครบทุกอย่างภูเขาทะเลนักท่องเที่ยวมานี่ครบในตัวนครศรีธรรมราชนะครับเจาะลึกลงไปอีกนิดก็คือ มันเป็นเมืองศิลปะ เมืองศิลปะวัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดที่นครศรีธรรมราช ใช้ผลผลิตของศิลปินตรงนี้นะครับเป็นสิ่งให้เกิดประโยชน์กับประเทศ
ผมจะเขียนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเรื่องของทิวทัศน์3แบบในภาคใต้เนี่ยทิวทัศน์เราจะสังเกตว่าไม่มีคนเล่นเรื่องของบรรยากาศของสีที่สดใสส่วนใหญ่จะทึมๆหรือว่ามืดๆใช่ไหมครับด้วยบรรยากาศที่เราเขียนเหมือนฝนตก แต่ผมเนี่ยจะด้วยความที่ว่าผมมาจากเชียงใหม่ผมเสพ Impressionist มาค่อนข้างสูง <laughs> ผมก็เลยคิดว่าผมจะเขียนบรรยากาศของสีที่สดใสขึ้น นะครับดูแล้วให้ความรู้สึก สวยงาม
อะไรก็ได้ที่เป็นความงามในจังหวัดนคร ความงามในแง่มุมไหนที่ ศิลปินหรือว่าคนทำงานศิลปะในแต่ละคนเลือกที่จะหยิบยกเอามาเป็นประเด็นเอามาเป็นหัวข้อที่จะเสนอออกมา
ผมก็เลยเลือกหยิบยกเอาตรงนี้มาแล้วก็มาถ่ายทอด สร้างสรรค์ออกมาเป็นงานจิตรกรรมด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อให้ คนหันมามองและก็ตระหนักเห็นความงามธรรมชาติเนี่ยเพียงแต่ว่าเมื่อผ่านมุมมองของคนสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยในงานนั้นก็จะดึงอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยเพื่อทำให้เกิดความพิเศษอยู่ในตัวงาน
นครเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห่งความสุขอยู่แล้วนะคะ ความสวยงาม ความผูกพันนะคะ ที่เรามองดูทั้งด้านทั้ง ธรรมชาตินะคะ วัฒนธรรมที่ได้รับการสืบเนื่องสืบทอดต่อกันมาจนมาถึงคนรุ่นปัจจุบัน
เรามองสิ่งที่เราสนใจใกล้ตัวของเราว่าสิ่งที่ใกล้ตัวของเรามีอะไรบ้างมีเกิดความงามอะไรบ้างอาจจะหยิบเรื่องเล็กๆนะคะ อย่างเหมือนครูโสเนี่ยหยิบเรื่องโนราเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวแต่ว่าเหมือนคนอื่นๆเนี่ยอาจจะชื่นชอบอย่างอื่นอาจชื่นชอบแสงเงาอาจชื่นชอบของเก่าๆแล้วก็ หยิบมาเพื่อให้เกิดความงามถ่ายทอดให้เกิดความงามได้ค่ะ
เซรามิกนี่ก่อนที่จะขึ้นงานขึ้นรูปเนี่ยเราต้องวางแผนหมดเลยว่าทำยังไงไม่ให้มันแตกเราจะลงสียังไงเราจะใช้เคลือบแบบไหนอะไรยังไงคือมันต้องรัดกุมทุกขั้นตอนมันทำให้เรารู้จักการที่จะนำสัจธรรมของดินเนี่ยมาใช้ก็ในการดำเนินชีวิตวางแผน รอคอยปล่อยวาง
ทุกคนพอมองศิลปะเนี่ยก็คือพู่กัน ปั้นก็ดินเหนียว ภาพพิมพ์ก็แท่นพิมพ์ ทีนี้งานศิลปะสมัยใหม่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยศิลปินเองเนี่ย ก็ต้องพัฒนาเรียนรู้เรื่องของ วัสดุสมัยใหม่ เรียนรู้เรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มาใช้ แต่ผมเชื่อว่าพื้นฐานของศิลปะจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ทักษะ
คนที่ไม่มีระบบระเบียบนี่ส่วนมากจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คนที่ประสบความสำเร็จก็เหมือนกับ หลายคนที่เรารู้จักเหมือนคล้ายๆว่าจะพูดไงเป็นคนที่มีความคิด บางคนก็เรียกว่าหัวดีศิลปะมันต้องมีความคิดดีมีหัวดีนะครับไม่ใช่แบบที่เขาพูดมาแต่ก่อนตอนที่ผมเรียนเขาว่าเหมือนคนที่เรียนอะไรไม่ได้แล้วมาเรียนศิลปะนั่นแหละครับสมองไม่ดีนี่เขียนรูปนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับเขียนรูปนี่ผมบอกตามตรงว่าไม่ใช่ง่ายนะครับการฝึกด้านทักษะเนี่ย
สภาพ สังคมปัจจุบัน ที่มีปัญหาและสับสนวุ่นวาย สภาพจิตใจของคนในสังคมนั้นนะ ต้องมีความหนักแน่นมั่นคง พร้อมที่จะเจออุปสรรคมากมายให้ได้ และแก้ปัญหาด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไอ้แรงบันดาลใจตรงนี้ผมก็เลยสร้างงานขึ้นมา โดยใช้สื่อของสัตว์จินตนาการ แฝงอยู่ในผนังสีทอง texture ที่เป็นความเป็นสมัยใหม่ แอบซ่อนเร้นอยู่ในตัวงานนั้นเราก็จะไปสังเกตดูได้สังเกตให้ดีนะครับว่าในตามหลืบของซอกผนังนั้น สีทองของความวุ่นวายของสังคมปัจจุบันนั้นมันจะมีสิ่งมีชีวิตซ่อนเร้นอยู่
การใช้ชีวิตหรือวิถีชีวิตของคนทุกระดับนะครับผมทุกคนก็จะมีความสุขในแต่ละบริบทของแต่ละคนนะครับแต่ว่า ในความรู้สึกของผมที่คนส่วนใหญ่เมื่อคุยกัน มันก็คือความงามของสีที่ทุกคนจะมีความรู้สึกเหมือนกันเช่นไม่ว่าคนจนคนรวยเวลาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เขาก็จะชอบสีเห็นรุ้งเขาก็จะชอบสีคือความสุขมันจะตรงกันตรงจุดที่เขาเจอสีที่สวยงามครับผม
หน้าที่ของศิลปะเลย หน้าที่ของศิลปะมันต้องบันทึกเหตุการณ์จริงๆบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกความเป็นไป ชีวิตก็เหมือนกันบางครั้งเรามันต้อง มีช่องว่างของชีวิต มันมีสีสันศิลปะกับชีวิตมันเป็นสิ่งเดียวกัน
คิดว่าไฉไลมันก็เป็นคำที่มันกินความได้หลายแบบบางคนก็มองเป็นเปรี้ยวๆก็ได้ มองคำว่าสวยอย่างเดียวก็ได้หรือว่ามองได้หลายมิติผมว่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรเป็น ความงามที่ งดงามกว่าเดิมงดงามนี่คือเป็นงดงามที่แบบมันมีความงดงามที่มันกลมกลืนกับไปกับโลกไปกับกระแสโลกบ้างนะแล้วก็มีความทันสมัยบ้างนะทันสมัยที่นี้เราก็เป็นทันสมัยที่ด้านสว่างไม่ใช่ด้านมืดเท่าไหร่ถ้าเกิดเราสามารถสร้างนี้ให้มีพลังพอสมควรเนี่ย นครน่าจะไฉไลแน่นอนครับ
ศิลปะมีความสำคัญมากๆที่จะต้องเข้าไปผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อให้เทคโนโลยีเนี่ย มันมีชีวิตขึ้นมา AI เนี่ยมันต้องใช้ทั้งคนที่เป็นนักปรัชญา นักมนุษยวิทยา นักศิลปศาสตร์ เพื่อจะเข้าไปป้อนข้อมูลให้ AI เนี่ย มีชีวิตชีวากันมีความรอบรู้ขึ้นมา ตรงนี้ผมรู้สึกว่าศิลปะ มีส่วนสำคัญมากๆในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ควบคู่ไป
ดิฉันแก้วกล้าแหวนดลินนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านสนใจเข้ามารับชมผลงานที่ปริทัศน์อาร์ตคลับที่นี่นะคะ สามารถจะเข้ามารับชมได้ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 19 กันยายน 2564 เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาเลยนะคะ โดยทางปริทัศน์อาร์ตคลับของเรานะคะ ได้เตรียมพร้อมรับมือกับโควิด -19 อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังสามารถรับชมเราผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ในชื่อนครไฉไลได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ